สวัสดีค่ะ หลังจากปิดเบรก ขายอาหารตอนเที่ยง SAO UDON IN SWISS มาเฮ็ดแปลงปลูกหอมค่ะพี่น้อง ติดตามกันด้วยค่ะว่าเสร็จจากสองแปลงค่ะ เมื่อยพี่น้อง <laughs> ฮ้อนแดดนำค่ะ แต่ว่าก็ต้องรีบเฮ็ดค่ะ เวลามีจำกัดค่ะ SAO UDON มีเวลา1ชั่วโมงค่ะบ่รู้ว่าเสร็จได้หลายปานใดค่ะ ติดตามกันต่อไปด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แปลงปลูกหอม SAO UDON IN SWISS ค่ะ กับหลุมไว้สำหรับปลูกต้นกะเพราจัก20หลุมแล้วค่ะพี่น้อง ให้ตากแดดจักหน่อยนะคะเนาะ ให้ดินมันตากแดดจักก่อน เดี๋ยว SAO UDON IN SWISS สิว่าตอนค่ำๆจึงสิมาปลูกค่ะพี่น้อง ตอนนี้แดดมันแห้งอยู่ค่ะ ติดตามกันต่อไปเด้อค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4โมงกว่าค่ะ SAO UDON หลังจากไปเก็บอาหารมาแล้วก็แวะมาปลูกผักนิดนึงค่ะ ที่เห็นอยู่นั่นก็สิเป็นผักบุ้งค่ะพี่น้อง แล้วก็กุ้ยช่าย ขึ้นช่าย แล้วก็ซัมบัล แล้วก็ผักสะระแหน่ค่ะ อันนี้เด้อค่ะ ส่วนอันแปลงหอมนี่คือว่าคือสิปลูกบ่ทันค่ะ เพราะว่าต้องใช้เวลาค่ะ แล้วก็ที่เห็นทางขวามือเด้อค่ะก็สิเป็นต้นตะไคร้ ฟักทอง ต้นมะเขือ แล้วก็ ต้นกะเพราค่ะ ก็มาเบิ่งกันค่ะว่า SAO UDON IN SWISS สิปลูกแบบใดค่ะ ติดตามกันได้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้ต้องเร่งมือนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ผักบุ้ง สะระแหน่ อาชนิสเลา ซัมบาล แล้วก็กุ้ยช่ายค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะบัดนี้ก็เหลือขึ้นฉ่ายกับตะไคร้กับ ใบกะเพราค่ะพี่น้อง เบิ่งกันต่อค่ะ อันนี้เป็นต้นขึ้นช่ายค่ะพี่น้อง เป็นต้นขึ้นช่ายมาจากประเทศไทยค่ะ เดี๋ยว SAO UDON สิแยกกระถางค่ะ สิแยกกอปลูกค่ะ เบิ่งกันนะคะ ได้สี่กระถางค่ะพี่น้อง ได้สี่หลุมจ้า แยกอีกก่อนค่ะมันหลายอยู่ เรียบร้อยไปหนึ่งแปลงค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแปลงรวมมิตรค่ะ มีขึ้นช่าย กุ้ยช่าย ผักบุ้ง ชนิดเหล้า ซัมบัล แล้วก็สะระแหน่ค่ะ ไปเบิ่ง SAO UDON ปลูกกะเพราเด้อค่ะบัดเนี่ย ติดตามกันค่ะ ค่ะพี่น้องกะเพราค่ะ เบิ่งค่ะ ออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องเอาลงดินค่ะ มีต้นบักเขืออยู่ต้นนึงค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าบักเขืออีหยังค่ะ ก็มาเบิ่งกันค่ะว่ามันจะรอดหรือบ่รอด ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกกะเพราค่ะ อันนี้เป็นกะเพราล้วนๆค่ะ แปลงนี้ บัดนี้ยังตะไคร้ค่ะพี่น้อง ตะไคร้สองต้นกับ ต้นฟักทองค่ะ ก็ลองเบิ่งค่ะ ฮากหลายๆพี่น้อง ตะไคร้ค่ะ แล้วเบิ่งค่ะ นี่ฟักทองหลงมาค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งค่ะ เผื่อหยังมันสิดีขึ้น อันนี้เซเบเดค่ะพี่น้อง เอามาสองต้นค่ะ สำหรับสวนนี้ เอาไว้เฮ็ดเทดื่มค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้เบิดแนวสิปลูกแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเซเบเดเด้อค่ะ สองต้น สะระแหน่ ซัมบัล ชนิดเหล้า แล้วก็ผักบุ้งนะคะ กุ้ยช่ายค่ะ กุ้ยช่ายเอามาสองกระถางค่ะ สำหรับสวนนี้ แล้วก็ที่เห็นก็เป็นขึ้นฉ่ายค่ะ ขึ้นฉ่ายพันธุ์ไทยค่ะพี่น้อง กะเพาะไว้โดนแล้วล่ะค่ะ บ่มีเวลาเอามาปลูก แล้วก็บ่มีพื้นที่พร้อม มื้อนี้กะได้โอกาสแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ สำหรับมื้อนี้กะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะที่ติดตาม ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ SAO UDON IN SWISS แหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้กะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ